วันนี้นะคะ ยายก็ไปทุ่งนาค่ะ ยายไปทุ่งนาติตี้ตาต้าหมาของยายก็ไปด้วยค่ะ
เขามีความสุขที่ได้มาทุ่งนา
ระหว่างทางเขาก็จะหยอกกันนะคะ
สองตัวเนี้ย นี่จ้ะ
ก็หยอกกันไปตลอดทางเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะคะ
นี่ค่ะ ข้าวตาม
ตีตี้ตาต้าก็มาด้วย
อ่า ข้างทางนะคะ นี่เขาสนุกสนานติตี้กับตาต้าเขาจะชอบมากเลยนะคะ เขาชอบทุ่งนามากๆเลย หยอกกันตลอดทางล่ะ กลิ้งตามถนนไปอย่างนี้แหละ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะติตี้ตาต้าก็วิ่งไปได้ไกลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเป็นล้มบาดเจ็บดูว่าติตี้ตาต้าจะมาดูเราไหม โอ้ยติตี้ ตาต้า โอ้ยขาเจ็บโอ้ย โอ้ยติตี้ ตาต้า โอ้ย โอ้ยขาเจ็บ โอ้ย โอ้ยยายขาเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยยายขาเจ็บโอ้ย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 อืม อืม โอ้ย อืม โอ้ เอ็งมาช่วยยายเอ็งมาซ้ำเติมยายเนี่ย เข้ามากระโดดใส่เลย ดูดิโอ้ย โอ้ย วิ่งมาช่วยยายโอ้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 ย โอ้ย ตะกี้เข้ามากระโดดตะคุบใส่เลยอ่ะ ตีตาตาเนี่ย ไป่ะ โอ้โอ้โอ้ยายหายแล้วยายหายแล้วโอ้ยหายแล้วหายแล้วโอ้ยยายหายแล้วเออเออเออไปไปไป อืมหายแล้วหายแล้ว ไปไปโอ้ยเอง มาช่วยยายแล้วมาซ้ำเติมก็ไม่รู้ กระโดดใส่อะ ไปเดินทางต่อ ไปยายหายแล้วยายหายแล้วเออไปไปไป เออไปไปไปอึบโอ้ย <laughs> เขาวิ่งมาช่วย จ้า ไปเดินต่อแล้ว <laughs> แต่ตาเขาเป็นห่วงเขาไม่กล้าวิ่งเร็วเขาจะรอแล้วทีเนี้ย เขากลัวยายเป็นลมเหมือนตะกี้ไง เขาจะวิ่งอยู่ประมาณเนี้ยเอาแบบว่าเขาวิ่งแบบว่า ให้มองเห็นยายนะเห็นไหมพอวิ่งไปแล้วเขาก็จะหันมามองเขาจะรอยายแล้ว อืมไม่ให้รักได้ไงเนี่ย เขาก็จะรออยู่ เขาจะไม่เดินหายไปเหมือนตอนแรกอะ ตอนแรกอะเขาจะเดินโอ้ยเขาจะวิ่งไปเลยอะเขาจะไม่รออันนี้เขารอนะเนี่ย เห็นไหมตาตาเขาจะยืนรอเขากลัวยายเป็นลม หันมามองเขาจะหันมามองตลอดเลยพอรู้ว่ายายทำเป็นลมอุ้ยอุ้ย ยายทำเป็นลมตะเกีย เขาวิ่งวิ่งแล้วเขาก็จะหยุดรอ อืมอยู่ไหนนะ แอบอยู่ตรงไหนเนาะนั่นไง <laughs> เอ๊ะ เขารอเขาไม่กล้าวิ่งหายไปเลย นะเขาวิ่งได้สักพักแล้วเขาก็จะยืนรอกัน อืม เขายืนรออีกแล้ว พอยายเดินมาใกล้จะถึงเขาเขาวิ่ง แล้วเขาจะไปรออยู่อีก เขาเป็นห่วง เอาตาตาหันมาดูอีกแล้ว <laughs> รออีกแล้ว <laughs> เฮ้ยพวกเองสองตัวเนี่ยเนาะนั่นนะก็ไปอีกแล้ว เขารอ ตาตาก็รอยายอืมมามา โอ้ยเป็นห่วงยายโอ้ป้าป้าป้า เป็นห่วงอืมป้าป้า ตั้งแต่ยายแกล้งล้มเนี่ยเขาแบบ เขาเขาจะไม่กล้าวิ่งเร็วเกินนะเดี๋ยวเขาก็จะไปดักรออยู่ตรงโน้น เขาวิ่งเสร็จแล้วเขาก็จะไปยืนรอน่ะยืนรออีกแล้ว เอเขารู้จักเป็นห่วงเจ้าของด้วยเนาะ เขาจะไม่กล้าวิ่งไวนะก็กลัวยายไม่สบายไง ตอนนี้นะคะติตี้ตาต้านะคะ เดินผิดเส้นทางนะคะ เขาไปเดินอีกเลนหนึ่งนะคะ ติตี้ตาต้าเขาเดินผิดเส้นทางนะฮะเขาอยู่อีกเลนหนึ่ง นี่ยายอยู่ฝั่งนี้ อ้าวแล้วทำไมพวกเองไปเดินอยู่ฝั่งโน้นน่ะทำไงอ่ะ <laughs> มาเลย ข้ามมา ติตี้ ยังอยู่นั่นแหละอันนี้บ้านเก่าเองไม่ใช่เหรอ ไหนติตี้ตาตา เออให้มันหลงอยู่นั่นแหละ ตอนนี้ติตี้ตาตาเขารู้ตัวแล้วว่าเขาว่าวิ่ง วิ่งกลับบ้านผิดเส้นทางนะคะคือเขาไปวิ่งอยู่เส้นโน้นนะคะ ตอนนี้เห็นเขากำลังวิ่งกลับไปนู่นแล้วค่ะอ๋อโน่นโน่นโน่นเขาวิ่งกลับมาแล้วเขาวิ่งกลับมาแล้ว แอบก่อน เราต้องแอบ ดัดนิสัยมัน ติตี้ตาตาเขาวิ่งไปนู่นแล้วตอนนี้เขาวิ่งไปดักข้างหน้าแล้วเขารู้ตัวแล้วว่าเขาอะ วิ่งผิดเส้นทางนะคะ ตอนนี้เขาวิ่งด้วยร้องด้วยนะฮะ มันสว่างเกินเนาะ นี่ประมาณนี้แหละตักหน้า <laughs> อันโน้นมาแล้ว <laughs> โอ้ <laughs> เอ็งวิ่งไวเกินเหรอ โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วตาตาตกใจกันใช่ไหมโอ้ ไปไปไปเดินทางต่ออืม ไปวิ่งอยู่ฝั่งกันโน้นน่ะ เออ แฉะนะฮะ เขาก็ชอบแวะอย่างนี้แหละ ยายไม่รอแล้วยายไปก่อนละ